สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทุ่งนาแต่เช้าเลยนะคะ เจ็ดโมงกว่าๆนะคะ เตรียมพื้นที่ทำนาเลยนะคะ เดือนธันวาจ้ะ ทำต่อเลยนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวเอาประมาณมีนานะคะ เกี่ยวประมาณมีนา มันก็จะเป็น หน้าร้อนนะคะ หน้าแล้ง เราก็หยุดนะคะ หยุดแล้วก็ค่อยมาทำอีกทีหนึ่ง เพราะมันจะเจอฝน อ๋อ พ่อไปไหนแล้ว นู่น ไหนว่าไม่ไหวไม่ไหว ไหนบอกว่าไม่ไหวไม่ไหว ปลูกข้าวโพดดีกว่าไหมเนี่ย หืม จะปลูกอะไรดี เมื่อกี้ปลาฮุบ เนี่ยรอยปลาฮุบ ที่แหนแหวกแหวกเนี่ยค่ะ รอยปลาฮุบ ปลายังไม่หมด น้องหมาจะเห่าทำไมเนี่ย มันเห็นปุ๊แล้วมันก็เห่า ปลาฮุบปุ๊บ ปุ๊บ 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 ค่ะ แล้วก็มาดูบรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้รู้สึกว่า ท้องฟ้าจะมีขี้เมฆนะคะ มีขี้เมฆ เขาบอกว่าฝนจะตกนะคะ ฝนจะตก ฝนจะตกฟ้าจะร้องนะคะ ใครก็ห้ามไม่ได้ คนออกลูก อีก ใครก็ห้ามไม่ได้ ปวดท้องอีก ใครก็ห้ามไม่ได้ ตอนนี้ปุ๊กก็ พามาชมนะคะ เผาฟางบ้างแล้วนะคะ เพราะว่ารถตีฟางลงไม่ได้นะคะ ลงไม่ได้ โอ้ยดำดำ ดำเหมือนหน้าใครบางคนหรือเปล่าวะ หืม ดำเหมือนหน้าใครบางคนไม่ยอมเปิดเผยหน้าตา หลบ หลบอยู่แต่หลังกล้อง เปิดเผยมาหน้าตามันเลยนะคะ เปิดเผยมันเลย ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องไอ้นี่ ถ้าคนเราเขาจะรักเขาไม่ได้รักที่หน้าตา เขารักที่นิสัยและสันดาน ว่าดีหรือไม่ดีนะคะ ดูข้าวแบกน้องตูนบ้างว่ามีข้าวหลงอยู่หรือเปล่านะคะ ส่วนมากจะไม่มีหลงนะคะ เพราะว่าตอนเกี่ยวเกี่ยวข้างคันไปด้วยเลย รถ รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวไปก่อนนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้างคันตาม ก็เลยไม่มีข้าวตกหล่นจ้า นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้าของสมุทรสาครนะคะ จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย เจ้า อะไรนะลืม จูบไม่หวานนะคะ จูบไม่หวาน เคยลองแล้วเหรอ จูบไม่หวาน ไม่ ไม่มีใครเคยมาลองจูบไม่หวานหรอก ประมาณสิบ เกือบยี่สิบปีแล้ว เพิ่งหมาดๆนั่นก็อีกประมาณ สี่ ห้าปี มีแต่ Google นะคะ ได้หอม Google ได้หอม คนเราอ่ะ เขาดูกันที่จิตใจนะคะ เขาดูกันที่จิตใจ ไม่ได้ดูที่รูปร่างหน้าตานะคะ รูปร่างหน้าตาดีๆทุกวันนี้ เหี้ย ถมถืดไป เข้า กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เป็นว่าเล่น เข้ากุ๊กกุ๊ก เป็นว่าเล่นนะคะ มันไม่ได้ดูที่หน้าตา มันดูที่สันดาน สันดานคน มันขุดยาก เคยเป็นยังไง มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ บ่นอะไรเนี่ย ไม่รู้บ่นอะไร พามาดูนกนะเนี่ย คนเห็นแก่ได้ คนเห็นแก่ตัว มันก็เหมือนเดิม จะปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเอง ยาก เพราะเคยได้แล้ว ก็อยากจะได้อีก เป็นไงคะบรรยากาศเช้าๆ สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวปุ๊กจะ ดูหลังคา สวยมากเลยอ่ะ มีแต่นกพิราบเต็มเลย สวยจริงๆ สวยจริงๆ จูบพี่วันน้อย ไปหน่อย เจ้า ก็คอยทิ้งพี่ อะไรไม่รู้ วันนี้รู้สึกว่าลมไม่ได้ โดนหมาไล่ ไล่กัด นะคะ เราก็รักนะหมาน่ะ แต่พอเวลาโดน หมาคนอื่นไล่กัดมานี่ หืม โมโห เจ้าของไม่ยอมดูยอมอะไร ไม่อยากจะทำ ไม่อยากจะไอ้นี่นะคะ เพราะว่าเรานึกถึง Google นึกถึง Google ของเรา รัก Google ยิ่งกว่าลูกๆอีก Google ตอนนี้ไปติดสาวค่ะ ไปติดสาวที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ กลับมาให้แม่เห็นหน้านิดหน่อย มา มาพูด อู้ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไปนะคะ ไม่รู้ไปได้เขามั่งหรือเปล่า ไปแอบแอบได้เขามั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้ ได้กี่นี่เราก็ไม่รู้ หายไปทั้งคืนเลย เดี๋ยวเช้านี้ต้องสอบถามหน่อยละ ไม่รู้ว่ามาหรือยัง Google ค่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ